สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายนะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปนะคะ ก่อนจะนอนนะคะ วันนี้ทรายมีชุดกรรมการนะคะ ของรุ่นปลอดภัยอายุยืนนะคะ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะคะทรายเห็นมีคนถามหาหลายคนแล้วนะคะ แต่ว่าทรายไม่ได้เอามาทรายเพิ่งจะเอามานะคะ แต่เป็นรายการลุ้นทรายไม่มี มีเป็นชุดกรรมการนะคะ มีเป็นชุดกรรมการนะคะ มีทั้งหมด เหลืออยู่7ชุดนะคะ แต่ความจริงแล้วทรายมีมากกว่านี้ แต่ว่าออกไปบ้างแล้วนะคะ ออกไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดในชุดกรรมการนะคะ จะเป็นลายธงชาติและเป็นงานหน้ากากทั้งหมด นะคะ จะเป็นงานหน้ากากทั้งหมดนะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองแดงตรงห่วงเนี่ย ตอกยันมินะคะ ตอกยันมิด้วยนะ นี่นะคะ เป็นเหรียญปลอดภัย อายุยืนนะคะ มีคนถามหามากเยอะมากนะคะ ตรงจีวรหลวงพ่อนี่เขาก็ ปั๊มเป็นแบบลายเซ็นหลวงพ่อนะคะ พระครูนิพัฒน์ นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นอายุยืนนะคะ ข้างบนเป็นปลอดภัย นะ และข้างหลังก็ตรงนี้จะเป็นเลขโค้ด แล้วก็ดอเด็กนะคะ เป็นตัวบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ เป็นยัน สวยงามมากนะคะ ความคมชัดเนี่ยคมเลยนะคะ ยันตอกนูนนะคะ ทุกอย่างตอกนูนหมดนะคะ นี่วัดห้วยด้วน หนองบัวนครสวรรค์ 2563 นะคะ ทรายเปิดที่ชุดละ 1,500 บาทนะคะ รับพระ3เหรียญนะคะ ราคานี้รวมส่งแล้วนะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะคะ เนื้อทองทิพย์นะคะ หน้ากาก ตัวนี้เป็นหน้ากากอัลปาก้านะคะ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้า ตรงห่วงตอกยันมิเหมือนกันนะคะ ปลอดภัยแล้วก็อายุยืนข้างล่างนะคะ แล้วก็จีวรเป็นจีวรสี เหลืองนะคะ เพราะ อันนี้ นี่เป็นจีวรสีเหลือง อันนี้เป็นจีวรสี เหมือนกันไหม หรือว่ามันเพราะว่ามันลงยา โดนเนื้อมันก็เลยออกมาเป็นคนละสีแบบนี้นะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นคนละสี แต่ถ้ามองผ่านกล้องมันเหมือนเป็นสีเดียวกัน นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ นี่ตอกแยกเนื้อไว้ให้ด้วยว่าเป็นทอทหารนะคะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะ แล้วก็เป็นโค้ดนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะสำหรับใบขี้เหล็กปลอดภัยอายุยืนนะคะ มีคนถามหาเยอะมากนะคะทรายมีชุดกรรมการนะคะ 1,500 บาทนะคะ ชุดกรรมการชุดละ 1,500 บาทนะคะ มีแค่ 7 ชุดเท่านั้นนะคะ 7 ชุดเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรับนะคะ ก็โทรมาหาทรายได้เลย หรือว่าแอดไลน์มานะคะ โอ้โห คือสวยนะคะ สวยคม สวยเลยลงยาธงชาติเนี่ยคุ้ยพื้นด้วยนะข้างหลังอ่ะ นี่นะคะถ้ามองแบบนี้ก็จะเห็นนะ สวยเลยนะคะต่อไปนะคะ เหรียญต่อไปเป็นเนื้ออันปาก้านะคะ เนื้ออันปาก้าหน้ากากทองแดงนะคะ นี่ข้างบนเป็นตอกยันมิเหมือนกันนะคะปลอดภัยอายุยืนนะคะ อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะคะโอ้โห หน้าหลวงพ่อแบบว่าคมสวยนะคะ คมสวยเลยนะคะ เหรียญใบขี้เหล็กนะคะมีคนถามหาเยอะมากนะคะตอกออ่าง นะคะแล้วก็เลขโค้ดนะ นี่นะคะ สวยสวยมากนะคะ1ชุดนะคะรับพระทั้งหมด3เหรียญ3เหรียญ3เนื้อนะคะ3เหรียญ3เนื้ออุ้ย นี่นะคะ3เหรียญ3เนื้อแบบนี้เลย 1,500 บาท นะคะ 1,500 บาทนะคะ มองแบบนี้ เหมือนหลวงพ่อแบบว่าดูแบบมีชีวิตมากเลยนะคะ นี่ นะแกะดวงตาข้างในนี่แบบ นูนขึ้นมาเลยนะคะ ดู 1,500 บาทมี7ชุดค่ะ มี7ชุดเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลย7ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะใครสนใจก็ โทรมาหาทรายได้นะคะแล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แค่บอกชื่อนะคะที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะขาดไม่ได้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ทุกครั้งนะคะถ้าใครบอกแต่ชื่อกับที่อยู่มาเนี่ยบางทีโทรเข้ามาหาทรายแล้ว add ไลน์แล้วก็บอกชื่อแต่ที่อยู่แต่ไม่บอกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยส่งของไม่ได้นะคะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยแล้วเรื่องการส่งของนะคะทรายส่งขนส่งแฟกซ์ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางส่งได้แฟกซ์อย่างเดียวนะคะไม่สามารถส่งอันอื่นได้เพราะว่าทรายทำ COD ไว้กับแฟกซ์นะคะส่วนเรื่องการส่งของระยะการส่งของขึ้นอยู่กับระยะทางจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ ปลายทางนั้นๆนะคะทรายไม่สามารถจะกำหนดให้พนักงานต้องไปส่งคุณวันนั้นวันนี้ได้นะคะถ้าคุณสั่งของเลยเวลาที่ทรายส่งของไปแล้วมันก็จะเลื่อนออกไปอีก นะแต่ถ้าสั่งของตอนที่ทรายยังไม่ได้ออกไปส่งนะคะทรายก็แพ็คส่งไปพร้อมกับวันนั้นได้ นะคะส่งไปพร้อมกับวันนั้นได้ฝากด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะคะแล้วเรื่องการส่งของทรายส่งทุกเคสไม่มีเรื่องประวัติในการไม่ส่งของนะคะอาจจะมีตกหล่นไม่ครบหรือว่าอะไรแบบนี้ทรายก็ส่งตามไปทุกครั้งนะคะไม่เคยมีแบบไม่ครบไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะฝากลูกค้าไว้ด้วยนะบางที ทักมาขอ เลขขออะไรอย่างนี้นะคะ บางทีทรายก็คุยติดคุยสายอยู่บ้างนะคะ ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูบ้างนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าทำงานคนเดียวปกติแล้วเลขนะคะ ถ้าทรายส่งของปุ๊บ ทรายจะถ่ายรูปลงหน้าไทม์ไลน์ลูกค้าสามารถเช็คหน้าไทม์ไลน์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องทักมาหาทรายเลยนะคะ เช็คหน้าไทม์ไลน์ได้ทุกวันทรายส่งของทรายจะลงทุกวันนะคะ ลงทุกวันไม่มีวันไหนไม่ลงนะ สามารถไปดูได้นะคะ สามารถไปเลื่อนดูหน้าไทม์ไลน์ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าส่งหรือยังอะไรหรือยังอย่างเงี้ย บางทีทักมาทรายไม่ตอบ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นกังวลอีก เฮ้ยมันส่งหรือยังว่าอะไรมันโกงเราหรือเปล่าโอนเงินไปแล้วมันไม่ส่งของหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ต้องมีคนคิดแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ใจเขาใจเรานี้ทรายเข้าใจ แต่ว่าทรายจะบอกลูกค้าว่าปกติแล้วอ่ะทรายจะโพสต์หน้าไทม์ไลน์นะคะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะเยอะหลายกล่องทรายไม่สามารถที่จะไปไล่บอกทีละคนได้นะคะ เพราะบางทีเราก็รับโทรศัพท์ถ่ายรูปส่งรูปให้ลูกค้าด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับปลอดภัยอายุยืนใบขี้เหล็กนะคะ หมดแล้วหมดเลย มีคนถามหาเยอะมากนะคะ ใครไวใครก็ได้เหมือนเดิมนะคะ 1,500 บาท รับพระ3เหรียญนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปทรายด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีค่ะ